เสน่ห์นางหงส์ตอนที่ 15 ตมิสาหลวมตัวมาเดินชมไร่กับนายกระรอกในตอนเช้าตรู่เข้าจนได้ คนงานเริ่มลงมือทำงานกันแล้วอย่างขมักเขม้น ทั้งที่เพิ่งจะ7 โมงเช้า แม่เธอกลับไปพร้อมกับทีมงาน ส่วนเธอไม่รู้เพราะติดใจบรรยากาศของไร่ หรือเพราะมีเพื่อนคุยถูกคออย่างนายกระรอกกันแน่ แต่แน่นอนว่าบรรดาขาเมาทั้งหลายมีเรื่องนินทาลับหลัง ระหว่างตมิสากับเจ้าของไร่พระจันทร์ กลับกรุงเทพไปด้วยหลายกระบุง ตองอ่อนแม่บ้านของไร่พระจันทร์เองก็โทรหานายสาวผู้รักเหมือนลูกในไส้ตั้งแต่สาธิตายังไม่ลุกจากเตียงนอน อะไรล่ะป้า นี่มันเพิ่ง7 โมงนะ ยังไม่รู้นะไงว่าสาอ่านหนังสือถึงตี 3น่ะ สาธิตาพูดทั้งที่ยังหลับตา สมองยังมึนงงจับคำพูดของตองอ่อนไม่ค่อยจะได้ แต่ที่ทำให้หูผึ่งคือมีชื่อตมิสาเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็แม่นางแบบนั่นสิคะคุณ มันไม่ยอมกลับค่ะ อะไรนะ สาธิตากระเด้งตัวลุกขึ้นจากเตียงนอน หายง่วงเป็นปลิดทิ้ง มันไม่ยอมกลับค่ะ ทีมงานกับแม่มันกลับไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า แต่มันไม่ยอมไปไหน แถมยังออกไปในไร่กับนายด้วยค่ะ ตองอ่อนพูดไปก็เข็นเขี้ยวไป ยิ่งเห็นใบหน้าเชิดๆนั่งรถจี๊ปออกไปกับนายเธอก็ยิ่งหมั่นไส้ ฉันจะรีบกลับ อย่าให้มันแย่งนายไปได้นะคะคุณสา คนงานทุกคนรวมทั้งตัวป้าด้วย เอาใจช่วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครชอบมันสักคนหรอกค่ะ ทั้งหยิ่งทั้งเรื่องมาก ขอบใจนะป้า หญิงสาวตัดสายไปด้วยความหงุดหงิด ดวงตาวาวโรดขึ้น ริมฝีปากเม้มสนิทจนเป็นเส้นตรง ก่อนเบือนจับไปยังกรอบรูปที่มีรูปถ่ายของเธอกับคณาธิปคู่กัน หญิงสาวหยิบขึ้นมาดูแล้วจับจ้องไปหาดวงตาของคนในภาพ ก่อนเค้นเสียง พี่ทิพย์เป็นของสา ใครหน้าไหนก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น คณาธิปพาหญิงสาวเที่ยวชมไปทั่วไร่ มีอะไรหลายอย่างน่าสนใจมากพอจะทำให้ตมิสาเที่ยวเพลินจนลืมเรื่องแสงแดดยามกลางวันที่ร้อนระอุ เขาพาเธอแวะเวียนไปเยี่ยมนางขาว หญิงสาวให้อาหารและขี่มันอยู่หลายรอบ จนเหนื่อยจึงหยุดพัก ใบหน้าพราวเหงื่อแต่ก็เปื้อนสุก เสียงหัวเราะใสๆดุจระฆังแก้วทำให้คณาธิปนิ่งฟังราวกับต้องมนต์ นายกระรอก ตมิสาเรียกซ้ำเมื่อเบือนหน้ากลับมาหาคนข้างๆ แต่เห็นเขาจ้องหน้าเธออยู่อย่างนั้น ทั้งที่เธอเรียกไปหลายหนก็ยังไม่รู้ตัว ครับ มองอะไร มองหน้าคุณครับ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงคุณก็จะกลับกรุงเทพ ผมคง ชายหนุ่มกล้ำกลืนประโยคที่ได้แต่คิดเอาไว้ในใจลงคอ คิดถึงคุณมาก ขอบใจมากนะนายกระรอกที่ช่วยเหลือดูแลในระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ ที่จริงฉันมีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนนักหรอก ฉันยกให้นายเป็นเพื่อนฉันคนหนึ่ง แค่นั้นผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่สุดแล้วครับ ใครจะคิดหรอว่าคนสวนกระจอกอย่างผมจะมีโอกาสได้เป็นเพื่อนกับคุณตมิสาตรีนโสพล คณาธิปสบสายตาบางอย่างเข้าหา หลายปีก่อนเขาเพียรพยายามทำดีกับเธอแค่ไหน นอกจากเธอไม่มีไมตรีตอบแล้วก็ยังมีแต่ความดูแคลนให้ ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าตัวเองจะกล้าลดตัวมาคบกับนาย หญิงสาวบอกตรงๆ ไม่มีร่องรอยบอกว่าพูดเล่น ทำเอาคนฟังทำตาปริบๆ จนหญิงสาวต้องหัวเราะขึ้น ล้อเล่นน่ะ เอาเถอะครับ จะยังไงก็ตาม คุณก็ให้เกียรติลดตัวลงมาเป็นเพื่อนผม เมื่อไหร่ที่คุณตมิสาแวะมาที่นี่ ไร่พระจันทร์ยินดีต้อนรับ พูดยังกับไล่ตัวเอง ไร่นายก็เหมือนไร่ผมแหละครับ ชายหนุ่มเกาท้ายทอย หญิงสาวย่นจมูกแล้วหันไปป้อนหญ้านางขาว ที่กลายมาเป็นม้าตัวโปรดของเธอไปเสียแล้ว ดูแลม้าของฉันให้ดีๆรู้ไหม นายคณาธิปเขายกให้ฉันแล้ว ฮะ นายกระรอกขึ้นเสียงสูง นายหวงนางขาวอย่างกับอะไร ไม่น่ายกให้คุณง่ายๆอย่างนั้น แสดงว่านายเต็มใจยกตำแหน่งนายหญิงให้คุณ พูดยังกับว่าเขายกให้แล้วฉันจะอยากได้ แหวะ นายทั้งหล่อทั้งรวย คุณรังเกียจเขาไปทำไมล่ะ จนๆอย่างผมก็ว่าไปอย่าง เขาถามขึ้น และตัวหญิงสาวเองก็หาเหตุผลอะไรมาบอกเขาไม่ได้ รู้แต่ว่าระหว่างนายกระรอกกับเจ้าของไร่พระจันทร์ เธอเต็มใจคบหานายคนสวนยากจนคนนี้เป็นเพื่อนมากกว่า ไม่รู้สิ เคมีไม่ตรงกันมั้ง หญิงสาวยักไหล่ มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราของคนข้างๆ แล้วหันมามองเต็มตา จะว่าไป นายก็มีส่วนคล้ายนายคณาธิปเหมือนกันนะ คราวนี้คนสวนกำมะลอเสหลุบตามองต่ำ กลัวตมิสาจับได้ ทว่าหญิงสาวก็ให้ความสนใจไว้แค่นั้น เมื่อคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็คงแค่คล้ายแหละนะ นี่นามบัตรชนะ หญิงสาวหยิบนามบัตรออกมายื่นส่งให้ ถ้าไปกรุงเทพเมื่อไหร่แล้วก็จะพาเที่ยวเป็นการตอบแทน ชายหนุ่ม รับนามบัตรสีชมพูตัวอักษรสีทองมาดูแล้วหย่อนลงในกระเป๋าเสื้อเชิ้ต แล้วคุณไม่อายเหรอ ถ้าจะพาคนสวนอย่างผมเที่ยว เขาถามด้วยความอยากรู้ และคำตอบของตมิสาก็ทำให้เขาคาดไม่ถึง ไม่หรอก ก็เราเป็นเพื่อนกัน คณาธิปยิ้มหน้าบาน แต่ได้แค่อึดใจก็ต้องหุบกับประโยคต่อมา ฉันไม่บอกใคร ใครจะไปรู้ว่าตัวเองมีเพื่อนเป็นคนสวน เฮ้อ ยังไงตมิสา มันก็คือตมิสาอยู่วันยังค่ำ ตมิสาถอนหายใจ เธอเก็บของเตรียมเช็คเอาท์กลับในช่วงเย็นอยู่แล้ว แต่เมื่อโทรไปเช็คที่บ้านว่าแม่กลับถึงเรียบร้อยดี หรือยังก็ได้รับคำตอบว่า ในทันทีที่มาถึงพ่อกับแม่เธอ ก็เปิดฉากห้ำหั่นกันด้วยวาจา ชนิดไม่มีใครยอมใครจนบ้านแทบแตก เธอจึงตัดสินใจได้ในคราวนี้เองว่าจะพักต่ออีกสักวันสองวัน ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของไร่ ดีใจจนแทบจะลอยได้ เมื่อเธอบอกว่าจะอยู่ต่อ แต่ภาระหนักมาตกที่ตองอ่อนเมื่อคณาธิปสั่งให้ทำอาหารเลี้ยง ถือเป็นการเลี้ยงฉลองที่สาธิตาสอบเสร็จไปด้วยในตัว ตมิสาเองก็ยินดีรับคำเชิญจากเขาอย่างไม่อิดออด พร้อมกันนั้นก็นึกอยากเห็นหน้าผู้หญิงที่จะกลายมาเป็นเจ้าของสาธิตารีสอร์ทในอนาคต คณาธิปให้คนไปรับเธอก่อนเวลานัดเล็กน้อย เป็นจังหวะเดียวกับที่สาธิตามาทั้งชุดนักศึกษา หญิงสาวผอมบาง ร่างเล็ก ใบหน้าที่เธอมองว่าจืดชืดลงจากรถยนต์ส่วนตัว มาถึงก็ตรงเข้าสวมกอดคณาธิปแน่นๆ หอมแก้มเขาไปฟอดใหญ่อย่างประกาศความเป็นเจ้าของ คิดถึงจังค่ะ เดี๋ยวก่อนสา มาทำความรู้จักกับคุณตมิสาก่อน เขาเป็นเพื่อนพี่ ชายหนุ่มรั้งตัวน้องสาวให้ออกห่างจากตัว เมื่อเห็นว่าแขกของเขามองมา ทว่าสาธิตาทำเป็นไม่สนใจ ก็สาคิดถึงพี่ทิพย์นี่คะ ตอนทำข้อสอบมีแต่หน้าพี่ทิพย์ลอยไปลอยมา เวอร์ไปแล้วเรา อย่าเสียมารยาท เขาหัวเราะแล้วขยี้ศีรษะที่ปกคลุมด้วยผมสีน้ำตาลอ่อนนั้นด้วยความเอ็นดู จากนั้นจึงหันมาหาตมิสา ยายสาก็อย่างนี้แหละครับ ขี้อ้อนเป็นเด็กๆ สาไม่ใช่เด็กซะหน่อย โตแล้วกำลังจะเรียนจบแล้วด้วย หญิงสาวหน้างองำไม่ชอบใจที่เขาบอกว่าเธอเป็นเด็กต่อหน้าผู้หญิงคนอื่น เอาละเอาละโตก็โต ชายหนุ่มค้อมศีรษะก่อนแนะนำ นี่คุณตมิสาเพื่อนพี่เข้ามาถ่ายแบบให้นิตยสารรีวิวที่ไร่เรา ส่วนนิสาธิตาน้องสาวผมที่เล่าให้ฟังครับ ตมิสาส่งยิ้มให้เมื่อสาธิตายกมือไหว้ มาถ่ายแบบ เอ๊ะ ได้ยินว่าถ่ายเสร็จแล้วไม่ใช่หรอคะ แล้วทำไมยังไม่กลับ สาธิตาตีหน้าซื่อถาม คณาธิปจึงส่งสายตาปรามๆมาให้ สา ขอโทษค่ะ สาก็แค่สงสัย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่จริงฉันก็ตั้งใจจะกลับวันนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่า ตมิสายิ้มหวาน เห็นน้องทำท่าห่วงพี่ออกหน้าออกตา จึงช้อนสายตาขึ้นมองคณาธิป นึกอยากแกล้งคนแล้งน้ำใจให้สะใจเล่น ติดใจอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะคนที่นี่นะคะ คำตอบของนางแบบสาวไม่ต่างจากลาวาร้อนๆไหลมาอาบร่าง ใบหน้าขาวจัดของสาธิตาร้อนฉ่า สบสายตาวาวามท้าทายของตมิสาด้วยความเกลียดชัง จริงหรือเปล่าครับคุณตมิสา อยากรู้จังว่าใครที่เปลี่ยนใจคุณอยู่ที่นี่ได้ คณาธิปเกือบจะยิ้ม แต่ไม่ทันได้ทำอย่างใจ เธอก็ตอบขึ้นมาซะก่อน นายกระรอกค่ะ นายกระรอก สาธิตาเลิกคิ้ว ชายหนุ่มกลัวความลับจะแตกเข้าซะก่อนจึงตัดบท สามาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วจะได้มากินข้าวกัน แต่ว่า หญิงสาวอิดออด เพราะไม่อยากปล่อยให้เขาอยู่กับตมิสาตามลำพัง ท่าทางห่วงพี่ชายจนเกินควร ทำให้ตมิสาเก็บความสงสัยไว้ในใจ มีน้องที่ไหนบ้าง มองพี่ชายตัวเองด้วยสายตาแบบนั้น ฉันไม่ทำอะไรพี่ชายคุณสาหรอกค่ะ สบายใจได้ ตมิสาบอกยิ้มยิ้ม แต่สาธิตายังทำหน้าบึ้ง หันมามองคณาธิปแล้วพยักหน้าแกนๆ ก็ได้ค่ะ แต่อย่าไปไหนไกลนะคะ สาจะรีบมา จ้า ชายหนุ่มรับปาก เมื่อสาธิตาวิ่งขึ้นเรือนไม้ไปแล้วจึงหันมาหาตมิสา ขอโทษด้วยนะครับ ยายสาอาจจะทำตัวเป็นเด็กๆไปซะหน่อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ดูคุณสาจะห่วงคุณมากเลยนะคะ เรามีกันสองคนพี่น้องครับ เขาก็คงเห็นว่าคุณสวยกลัวจะเข้ามาขโมยหัวใจพี่ชายเขาไป คณาธิปหยอดคำหวาน เธอส่ายหน้า ไม่ยิ้มไม่พูดต่อ แล้วเดินชมสวนดอกไม้ที่เรือนเขาโดยมีเขาเดินตาม เมื่อเธอเดินไปหยุดใกล้ดอกไม้ชนิดไหนก็อธิบายให้ฟังละเอียดยิบ คุณรู้ดีจังนะคะ เรียนพฤกษศาสตร์มาเหรอ ไม่ได้เรียนหรอกครับ แต่ผมอยู่กับพวกมันมาเป็น10 ปี ก็เลยสนิทสนมคุ้นเคย เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ซ้ายมือคุณน่ะเป็นดอกทิวลิป ถ้าไม่หนาวจัดจริงๆ ดอกไม่สวยขนาดนี้หรอกครับ ชายหนุ่มแตะแขนเธอให้มาหยุดอยู่หน้าแปลงดอกทิวลิปสีชมพูอ่อน ไม่ไกลนั้นมีต้นแสงจันทร์ปลูกอยู่ กิ่งที่ต่ำสุดห้อยเชือกฟางเอาไว้ แล้วผูกกรรไกรสำหรับตัดดอกห้อยลงมา เขาจึงปลดมาแล้วตัดดอกทิวลิปก้านยาวให้เธอเป็นหลายดอก สวยจังนะคะ หญิงสาวจรดปลายจมูกลงไป ถ้าจะว่ากันตามจริง เธอเองก็รู้สึกว่าไร่พระจันทร์ของเขาช่างน่าอยู่ อากาศดีจนหายใจเข้าไปได้เต็มปอด เสียแต่ไม่ค่อยมีแสงสีเสียงให้บันเทิงใจ ผมดีใจที่คุณชอบ และจะดีใจถ้าคุณจะติดใจจนอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป ชายหนุ่มหยุดเดินแล้วหมุนตัวเธอให้มาเผชิญหน้า เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกขัดเขินต่อหน้าคณาธิป สายตาแบบนี้คุ้นอย่างบอกไม่ถูก ว่าไงครับคุณตมิสา คิดว่าตัวเองพอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปได้หรือเปล่า คุณกำลังจีบฉันหรือไงคะคุณคณาธิป หญิงสาวเอียงคอมองล้อเลียน ชายหนุ่มจึงร้องโธ่ออกมายาวๆ หัวเราะแก้เก้อแล้วจึงบอกขึ้น ผมทำทุกอย่างขนาดนี้จะให้ทำไปเพราะอะไรล่ะครับ คุณยังไม่รู้จักฉันดีพอหรอกค่ะคุณคณาธิป ฉันไม่ใช่ผู้หญิงดีเด่อะไรนักหรอก ใครๆก็บอกว่าฉันสวยแต่รูปจูบไม่หอมกันทั้งนั้นแหละ หญิงสาวบอกออกไปตามตรง ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเธอ แรกๆก็เอาอกเอาใจดีอยู่หรอก แต่พอนานวันเข้าก็เริ่มทนนิสัยของเธอไม่ไหว แต่เธอก็ไม่คิดจะโทษผู้ชายพวกนั้นหรอก และเธอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะร่วมชีวิตกับเธอ จะต้องยอมรับความจริงในข้อนี้ด้วย ถ้าผมบอกว่ารับได้ เขาหยั่งเชิง หญิงสาวจึงแกล้งเลิกคิ้วสูง แล้วจะคอยดูค่ะ แต่ก่อนอื่นให้คุณไปขออนุญาตแม่ เอ้ย น้องสาวให้ได้ก่อนนะคะ ว่าเขาอยากได้ฉันเป็นพี่สะใภ้หรือเปล่า หญิงสาวบุ้ยปากไปทางด้านบนเรือน ที่สาธิตาเดินมาเกาะขอบบันไดชะเง้อคอมองอยู่ เมื่อเห็นเธอกับคณาธิปจึงส่งเสียงเรียก พี่ทิพย์สาเสร็จแล้วค่ะ สาธิตาวิ่งมาหา หญิงสาวเกาะแขนพี่ชายเอาไว้ไม่ยอมปล่อย แต่มิสามองแล้วอดประชดขึ้นมาไม่ได้ คุณสาอาบน้ำเร็วจังนะคะ ฉันเพิ่งจะคุยกับคุณทิพย์ได้แค่ไม่กี่คำ ไม่ได้สกปรกอะไรนี่คะ จะต้องอาบนานๆทำไมกัน เราแล้วก็แบบนี้ทุกที คณาธิปโครงศีรษะกับความไม่รู้จักโตของน้องสาว คุณตมิสาหิวหรือยังครับ ป้าตองคงจัดโต๊ะเสร็จแล้ว วันนี้ผมให้แกจัดแบบขันโตก คุณคงทานได้ จะลองดูค่ะ หญิงสาวยิ้มรับ แม้ในใจจะไม่ค่อยชอบนัก ชุดที่เธอสวมมาวันนี้เป็นเดรสสั้น คงจะลำบากอยู่สักหน่อย หากจะต้องนั่งติดกับพื้น และเล็บสวยๆที่ทำสีมาไม่นานต้องมานั่งเปิบข้าวเหนียว คงเป็นภาพที่เธอเห็นว่ามันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นัก หญิงสาวเดินตามขณะที่ตอนนี้แขนขวาไม่ว่าง เพราะถูกตุ๊กแก่ชื่อสาธิตาเกาะเอาไว้ขึ้นบันไดไป แล้วตัวสาธิตาก็จงใจ เบียดจนเธอแทบตกบันได ดีแต่ที่มือเร็วเกาะราวเอาไว้ทัน มันน่านัก ตองอ่อนจัดอาหารมื้อเย็นแบบขันโตกบนพื้นไม้ยกสูงกลางเรือน ที่ยื่นออกมาเหมือนนอกชานปูด้วยเสื่อทอจากต้นกก ลวดลายหลากสีเป็นตารางคล้ายหมากฮอต อาหารลำเลียงมาในขันโตกมีหลายอย่าง ล้วนเป็นอาหารพื้นบ้านพร้อมข้าวเหนียวในกระติบใบเล็ก ทานได้ไหมครับคุณตมิสา ค่ะ ตมิสายิ้มรับ ทรุดกายลงนั่งพับเพียบบนเสื่อ กระโปรงที่สั้นเหนือเข่าร่นลงไปเล็กน้อย เขาจึงสั่งให้ตองอ่อนเอาผ้ามาให้รอง อาหารพื้นบ้านของเรานะครับ แกงฮังเลหมู แคบหมูน้ำพริกอ่อง ลองดูนะครับ ชายหนุ่มผายมือแล้วกินให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่มิสาทำตามเก๊ๆกังๆเพราะเล็บยาว สุดท้ายจึงร้องขอเปลี่ยนเป็นข้าวสวยแทน ชายหนุ่มเองก็ตามใจ คอยตักอาหารให้ยิ่งทำให้สาธิตาหมั่นไส้ คุณตมิสาเขาคงไม่เหมาะจะนั่งกินอาหารพื้นๆแบบนี้หรอกค่ะพี่ทิพย์ อย่างเขามันต้องกินอาหารหรูๆในร้านแพงๆ มีดนตรีให้ฟัง ฉันยอมรับว่าคุณพูดถูกค่ะคุณสา แต่ว่าฉันจะพยายาม หญิงสาวยิ้มยั่ว ตักน้ำพริกหนุ่มกินกับข้าวสวย ฝืนเคี้ยวแล้วกลืนทั้งที่อยากจะคาย กินไปคำหนึ่งน้ำคำหนึ่งจนจุกท้องจึงได้รวบช้อน ทานน้อยจังเลยนะครับ รับผลไม้ไหม ป้าตอง เขาไม่รอให้เธอตอบรับก็หันไปสั่งแม่บ้าน ขอผลไม้ไหมคุณตมิสา ค่ะ ตองอ่อนรับคำอย่างหมั่นไส้ ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ ไอ้นี่ก็กินไม่เป็น แบบนี้จะมาอยู่ในไร่พระจันทร์ได้ยังไง สาธิตาหมั่นไส้จนกินอะไรไม่ลงจึงได้หยุดกินบ้างแต่คนเป็นพี่ไม่ถามสักคำว่าทำไมเธอกินไปนิดเดียวหญิงสาวจึงกระแทกแก้วน้ำลงแรงๆจนกระฉอก เป็นอะไรฮะเราหงุดหงิดเชียวทำข้อสอบไม่ได้หรือไงคณาธิปเข้าใจไปอีกทางสาธิตาเอาแต่นั่งหน้าบึ้งไม่พูดไม่จาทำให้ตมิสาชักสงสัยสาธิตาทำราวกับหึงหวงคณาธิปก็ไม่ปาน เปล่าค่ะ หรือจะง่วงจริงสิมาเหนื่อยๆไปนอนเถอะ เขาบอกด้วยความเป็นห่วงแต่สาธิตาตวัดสายตามามองอย่างน้อยใจมาน้ำตาแล่นมาคลอหน่วย พี่ทิพย์ไล่สาเหรอคะถ้าไม่อยากให้สาอยู่เป็นก้างสาไปก็ได้ หญิงสาวลุกแล้วสะบัดตัวลุกขึ้นวิ่งออกไปตองอ่อนจึงรีบตามออกไปในขณะที่ชายหนุ่มส่ายหน้า อะไรของเขา นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นพี่น้องกันฉันคงคิดว่าคุณสาหึงคุณแน่ๆเลย ตมิสามองตามหลังน้องสาวของคณาธิปไปแล้วเบือนมามองคนตรงหน้า ชายหนุ่มเพียงแต่ยิ้มไม่ได้ไขข้อข้องใจอะไรให้ เขาคงเหนื่อยครับขับรถมาเองด้วยตั้งหลายชั่วโมง อย่างนั้นฉันขอตัวกลับดีกว่าค่ะคุณกับน้องจะได้พักผ่อน อย่างนั้นก็ได้ครับพรุ่งนี้ ฉันมีนัดค่ะเธอรีบตอบก่อนที่เขาจะทันได้เอ่ยปากชักชวน คุณไม่รู้จักใครที่นี่อย่าบอกนะครับว่าเป็นไอ้กระรอกคณาธิปทำเสียงเข้มหญิงสาวเพียงแต่ยักไหล่ไม่ตอบคำถามแต่หยัดกายลุกขึ้นยืนแล้วเดินนำเจ้าของบ้านลงบันไดเรือนไป เมื่อรถจอดหน้าเรือนไม้พัก เมื่อรถจอดหน้าเรือนไม้สักที่เธอพักหญิงสาวก็เปิดประตูลงจากรถแต่ถูกมือหนาคว้าเอาไว้ยิ่งเธอบิดมือนั้นก็ยิ่งกระชับแน่นเอ๊ะตมิสาคุณเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากว่าตัวเองต้องการอะไรขอให้คุณรับผมไว้พิจารณาสักคน ผมอาจจะไม่ได้ดีพร้อมแต่ผมดูแลคุณให้สุขสบายได้ เขาสบสายตาแสดงความจริงใจเข้าหาบีบกระชับมือเรียวไว้ในอุ้งมือแต่หญิงสาวบิดออก คุณรู้จักฉันดีกว่านี้ก่อนเถอะค่ะค่อยมาพูดเรื่องนี้ ผมจะพิสูจน์ อย่างนั้นฉันก็จะให้โอกาสคุณกู๊ดไนท์ค่ะ หญิงสาวฉีกยิ้มอ่อนหวานมาให้โบกมือลาแล้วลงจากรถไปทิ้งกลิ่นหอมจางๆให้ตรึงจมูกชายหนุ่มมองตามร่างบางไปจนลับตาสับสนว่าตัวเองกำลังเล่นละครเพื่อให้ตัวเองชนะพนันหรือว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมเธอเลยกันแน่คณาธิปปัดความรู้สึกสับสนในใจทิ้งไปแล้วขับรถกลับบ้านไฟในห้องนอนสาธิตายังเปิดอยู่เขาจึงเดินไปเคาะประตูแทนความตั้งใจเดิมที่จะหอบบัญชีมานั่งดูข้างนอก สา นอนหรือยังพี่เข้าไปได้ไหม เขาเคาะห้องแล้วส่งเสียงแต่ไม่มีเสียงใดตอบรับเมื่อผลักประตูแบบบานพับดูจึงเห็นว่ามันไม่ได้ล็อกจึงถือวิสาสะเปิดเข้าไป กึ่งกลางห้องร่างเล็กของสาธิตาที่เปลี่ยนเป็นชุดนอนเรียบร้อยแล้วนอนหันหลังให้ทว่ามีเสียงสะอื้นดังเล็ดลอดมาให้ได้ยิน สา คณาธิปขยับเข้าไปจนชิดเตียง แล้วจึงหย่อนสะโพกลงนั่ง เอื้อมมือไปแตะ แต่ฝ่ายนั้นขยับตัวหนี หยาดน้ำตายังเปื้อนหมอน โกรธพี่เรื่องอะไร เปล่าค่ะ เสียงเครือสะอื้นดังขึ้นทำให้ชายหนุ่มต้องยิ้ม ก่อนดึงผ้านวมที่ร่นอยู่ที่ปลายเท้าขึ้นมาห่มให้ถึงหน้าอก เท่านั้นสาธิตาก็ลุกขึ้นมา แล้วโผล่เข้ากอดเขาแนบแน่น เป็นอะไรให้เรางอนพี่เรื่องอะไร สาน้อยใจ พี่ทิพย์เอาอกเอาใจแม่คนนั้นจนออกนอกหน้าไม่สนใจสาเลย โธ่นึกว่าเรื่องอะไร มันไม่เหมือนกันนี่จ๊ะ คุณตมิสาเขาเป็นแขกมากินข้าวบ้านเรา ส่วนสาก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ เป็นเจ้าของบ้าน ใจพี่เอาใจขนาดไหนหึ คณาธิปรั้งร่างบางให้ออกจากอ้อมกอด สายตาคมวาวทอดจับใบหน้าที่พลาวไปด้วยหยดน้ำตาด้วยความเอ็นดู จะกี่ปีสาธิตาก็ยังเป็นเด็กไม่รู้จักโต แค่นั้นเหรอคะ ก็ใช่นะสิจ๊ะ แต่ สาธิตาอยากจะถามในสิ่งที่ตัวเองข้องใจ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี นอนได้แล้วเรามาเหนื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะ เขารั้งตัวสาธิตาให้นอนลงบนเตียง ห่มผ้าให้แล้วลูบศีรษะ ทุกอย่างที่เขาปฏิบัติต่อเธออ่อนโยนอบอุ่น แต่ก่อนที่เขาจะผละออกไป เธอก็ฉุดข้อมือเขาเอาไว้ พรุ่งนี้สาตื่นมาคงได้เห็นพี่ทิพย์อยู่ในไร่นี้นะคะ ก็งั้นสิจ๊ะ คนเดียว หญิงสาวย้ำ สายตาคาดคั้นเอาคำตอบ ทำให้คณาธิปพยักหน้า เท่านั้นหยาดน้ำตาก็แห้งเหือดนอนหลับได้เสียที ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 15 ค่ะ ใครสนใจอยากโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ